อ๋อกำลังใส่ป้ายแดงให้ลูกค้าค่ะนี่นะคะ รับรถพรุ่งนี้ค่ะ เตรียมพร้อมส่งมอบรถนะคะ รถคันนี้เป็น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ZP นะคะเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ลูกค้ารับรถพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มาเตรียมความพร้อมให้ แต่ถ้าใครนะคะอยากรับรถแบบนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษ ออกรถเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้อะไรบ้างเข้ามาดูเลยนี่เลยค่ะ แม็กนะคะเป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านโค้งเลือกสีได้นะคะ จะมีสีทอง สีดำนะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพวกดุมนะคะ แล้วก็ข้อเบรกอย่างนี้นะคะ ดุมข้อเบรกสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูรอบๆรถเลยดีกว่านะคะ จะได้ของตกแต่งคือฟิล์มให้เป็นของไฮคูเซรามิกนะคะ นี่ค่ะไฮคูเซรามิกกันศาสตร์นะคะ มาดูข้างในดีกว่านะ เผื่อว่าลูกค้านะคะ บางท่านจะยังไม่เคยเห็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมอ่ะมาดูเลยอ่ะนี่นะคะเกียร์ออโต้ของเรานะคะ เป็นแบบนี้ซึ่งสามารถจะเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะคะป่าข้างหลังจะอันนี้จะเป็นเบาะหนังคูแม็กซ์นะคะ จะบอกไว้ก่อนนะ เออ แล้วก็นี่ค่ะเราจะมีการตรวจเช็คให้ลูกค้าด้วยนะคะนี่ข้างหลังนะคะก็จะมีแม่แม่แรงนะคะ แล้วก็กุญแจเอาไว้แบบว่าเปลี่ยนล้อนะคะ ยามฉุกเฉินค่ะ มีกระบะ liner นะคะ แล้วก็ด้านหลังจ้า ด้านหลังก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ จะมียางอะไหล่แล้วก็ล็อกยางอะไหล่ให้ด้วยด้านล่างนะคะ เบ้ามือจับนะจะเป็นแบบว่า built-in กล้องเข้าในตัวนะคะ นี่ค่ะรุ่น ZP สวยๆหล่อๆแบบนี้ออกรถเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท อย่าลืมนะคะ โทรหาก้อยค่ะได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า นะคะอ่าไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรโทรมาปรึกษาก้อยก่อนนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะออกรถกับก้อยเลิศที่สุด